ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Motor Muse ช่องที่จะพาคุณไปพบกับข่าวสารล่าสุดความโดดเด่น และการอัปเดตที่น่าตื่นเต้นจากโลกของรถยนต์หากคุณเป็นคนที่หลงใหลใน เอส ยู วี ซีดาน Crossover และทุกสิ่งที่เคลื่อนที่บนสี่ล้อที่นี่คือที่ที่คุณควรอยู่อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตของเราวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในรถยนต์ เอส ยู วี ที่หลายคนรอคอยมากที่สุดแห่งปีนั่น ก็คือ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก Toyota Fortuner ถือเป็นหนึ่งในรถ เอส ยู วี ที่ครองใจผู้ใช้มาอย่างยาวนาน ด้วยชื่อเสียง เรื่องความทนทานประสิทธิภาพที่ทรงพลัง และความน่าเชื่อถือทำให้เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับทั้งครอบครัวคนรักการผจญภัย หรือแม้แต่ผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่มีทั้งความหรูหรา และใช้งานได้หลากหลายสำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Toyota ได้นำ Fortuner ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริงด้วยดีไซน์ล้ำสมัยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า และสมรรถนะที่เหนือกว่าเดิม สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตได้คือการออกแบบภายนอก Fortuner สองพันยี่สิบหก ที่ดุดัน และล้ำสมัยยิ่งขึ้นด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ใหม่ โคมไฟหน้าเลดทรงเรียวคม พร้อมไฟวิ่งกลางวันแบบใหม่ ที่ให้ความรู้สึกหรูหรากันชนหน้าออกแบบใหม่ดูแข็งแรงและบึกบึนมากกว่าเดิม ด้านข้างมีเส้นสายที่เฉียบคมล้ออัลลอยลายใหม่ ขนาดใหญ่ขึ้นเพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนนส่วนด้าน ท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์บางเฉียบที่เชื่อมต่อด้วยแถบโครเมียมดูสปอร์ตและพรีเมียมมากขึ้น เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารของ Fortuner สองพันยี่สิบหก คุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหรา และความกว้างขวางที่เหนือระดับวัสดุภายในได้รับการอัปเกรด เป็นแบบ soft touch เบาะหนังคุณภาพสูง และไฟสร้างบรรยากาศภายในที่หรูหราหน้าจอกลางระบบ Infotainment ขนาดใหญ่ความละเอียดสูงรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรุ่นใหม่นี้ยังมาพร้อมหน้าปัดดิจิทัลเต็ม รูปแบบที่สามารถปรับแต่งการแสดงผลได้ตามความต้องการ ในเรื่องความสบายเบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ ให้รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น ทั้งด้านหน้าและด้านหลังแถวที่ สอง และ สาม มีพื้นที่วางขามากขึ้น พร้อมการปรับรูปแบบการใช้งานที่หลากหลายรองรับทั้งครอบครัวใหญ่ และการเดินทางท่องเที่ยวไกลๆ นอกจากนี้โตโยต้ายังปรับปรุงระบบเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำให้การนั่งขับขี่เงียบและหรูหรากว่าเดิม ด้านสมรรถนะ Fortuner สองพันยี่สิบหก ไม่ทำให้ผิดหวัง ขุมพลังมีให้เลือกหลากหลายตามตลาดที่จำหน่ายรุ่นดีเซล ได้รับการปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมันและปล่อยไอเสียน้อยลงแต่ยังคงแรงบิดมหาศาลสำหรับลากจูง หรือขับออฟโรด ส่วนเครื่องยนต์เบนซิน ก็ให้การตอบสนองที่นุ่มนวลและทันใจ และที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือการเปิดตัวรุ่นไฮบริดที่ผสมผสานพลังงาน ไฟฟ้าและน้ำมันเพื่อมอบทั้งกำลังและความประหยัดถือเป็นก้าวสำคัญ ที่ทำให้ Fortuner พร้อมสู่อนาคต และตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ระบบช่วงล่างได้รับการพัฒนาใหม่ ทำให้การขับบนถนนเรียบมีความนุ่มนวลมากขึ้น แต่ยังคงความแข็งแกร่งเมื่อต้องลุยเส้นทางทุรกันดารพวงมาลัยมีน้ำหนักเบาในความเร็วต่ำเพื่อความคล่องตัวในเมือง และมั่นคงมากขึ้น เมื่อใช้ความเร็วสูงบนทางด่วน ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองมั่นใจยิ่งขึ้น ด้านสมรรถนะการลุย Fortuner ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เชื่อถือได้มากที่สุดรุ่นใหม่นี้ มาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะโหมดการขับขี่หลายรูปแบบระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน และความสูงใต้ท้องรถที่มากขึ้นสำหรับผู้รักการผจญภัยรถคันนี้ยังคงตอบโจทย์ทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นโคลนกรวดทราย หรือเส้นทางหินชัน เรื่องความปลอดภัยโตโยต้ายกระดับไปอีกขั้น ด้วย Toyota Safety Sense ชุดระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยประคองรถ ให้อยู่ในเลนระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินการเตือนมุมอับสายตา และระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลังร่วมกับถุงลมนิรภัยรอบคันและโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงทำให้ Fortuner รุ่นใหม่นี้ปลอดภัยสำหรับทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร เทคโนโลยีอำนวยความสะดวกก็อัดแน่นไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่ชาร์จ โทรศัพท์ไร้สายเบาะนั่งระบายอากาศระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก เจ บี แอล และระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกโซน พร้อมกุญแจอัจฉริยะสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยปุ่ม และระบบเชื่อมต่อรถผ่านแอปพลิเคชัน ที่ให้เจ้าของสามารถตรวจสอบสถานะรถควบคุมฟังก์ชันบางอย่างจากระยะไกลและตั้งการแจ้งเตือนได้อย่างสะดวก สำหรับด้านราคาแม้โตโยต้ายังไม่ได้ประกาศตัวเลขอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะมีราคาสูงขึ้นเล็กน้อยจากรุ่นก่อนหน้าสะท้อนการอัปเกรดด้านดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะแต่ด้วยกลยุทธ์การตลาดของโตโยต้าที่เน้นความคุ้มค่า Fortuner สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงแข่งขันได้อย่างแข็งแกร่งในกลุ่มเดียวกันไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งอย่าง Ford Everest Mitsubishi Pajero Sport หรือ Hyundai Santa Fe โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับรุ่นไฮบริดที่น่าจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของตลาด เอส ยู วี Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงการปรับโฉมแต่มันคือการประกาศจุดยืนของ Toyota ที่ต้องการพัฒนารถ เอส ยู วี ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ได้ทุกมิติทั้งรูปลักษณ์ทันสมัยห้องโดยสารหรูหราเครื่องยนต์ทรงพลัง และประหยัดรวมถึงระบบความปลอดภัย และเทคโนโลยีล้ำสมัย จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมรุ่นใหม่นี้ถึงถูกจับตามองมากที่สุด ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักครอบครัวที่มองหารถ เอส ยู วี ที่ปลอดภัย และน่าเชื่อถือนักผจญภัยที่ชอบออกทริปออฟโรด หรือเพียงแค่คนที่ต้องการรถที่ทั้งสวยงามทรงพลัง และพร้อมสำหรับอนาคต Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม และนี่คือการเจาะลึก Fortuner สองพันยี่สิบหก เอส ยู วี รุ่นใหม่ล่าสุด จาก Toyota หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้เพื่อนๆที่รักรถเหมือนกันและคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณคิดอย่างไรกับ Fortuner รุ่นใหม่นี้คุณจะเลือกขุมพลังไฮบริดดีเซลหรือเบนซิน นี่คือ Motor Muse ที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวที่ดีที่สุดจากโลกยานยนต์ ฝากติดตามตอนต่อไปแล้วพบกันใหม่ และที่สำคัญอย่าลืมขับขี่อย่างปลอดภัย และเก็บไฟแห่งความหลงใหลในรถยนต์ไว้เสมอ